ขอกราบสวัสดี FC ทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องโอปอพารวยนะครับ
เฮ็ดให้ข่อยมันแหน่
วันนี้โอปอพารวยก็ได้มีโอกาสมาสัมภาษณ์พี่สิทธิ์นะครับ
โทรถามกล้องให้ยากเลย
คนขับรถดำนะครับผมที่อยู่ใกล้
โทรมาหาเฮาเวลาเฮาโทรกลับมันก็บ่รับ
สวนปู่นาคนู่นปู่นาคก็อยู่ใกล้ๆนี่นะครับ เพราะว่าพี่สิทธิ์บอกว่าฝันดีนะครับ ฝันว่ามีคนมาหานะครับผม และสถานที่แห่งนี้ก็เป็นสถานที่ ศักดิ์สิทธิ์ สถานที่หลอนนะครับผม นอนก็นอนอยู่คนเดียวแล้วนอนเฝ้ารถเนี่ยครับในป่านะครับผม ใครที่เข้ามาแล้วขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องโอปอพารวยด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆตัวเลขเด็ดๆของทางช่องนะครับ เข้ามาแล้วก็ขนลุกเลยนะครับ อันนี้ก็โพเพนะครับโพเพ6 โมงกว่าๆนะณเวลานี้นะครับ นี่ครับ ยังขนลุกเลยครับ คือมานอนเฝ้าเพื่อมาเทหินให้ปู่นาคนะครับ มาอยู่ในป่านะครับ ผมสถานที่แห่งนี้ก็เป็นสถานที่ร้างนะครับ เดี๋ยวเรามารับชมรับฟังแนวทางของพี่สิทธิ์หรือจะมีความหลอนอะไรมาฝาก FC กันนะครับผม ตัวเลขทุกตัวมีโอกาสเข้าและมีโอกาสหลุดนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ทางช่องก็เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับผม โปรดใช้วิจารณญาณนะครับผมเอาเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเดี๋ยวเรามารับชมรับฟัง แนวทางของพี่สิทธิ์นะครับ
เจ็ดท่านแล้วจ้ะเด้อ
อ่ะสวัสดีพี่สิทธิ์ครับผม
สวัสดีค่ะ
โอ้มานอนเฝ้ารถไม่กลัวเหรอพี่
ค่ะ
อืม
ฮะ
บ่
บรรยากาศ
ลูกศิษย์
ไม่
วังเวงค่ะ
ปู่นาคบ่แม่นบ่ลูกศิษย์
ลูกศิษย์ปู่นาค
อืม
เอาวันนี้จะไปสวดมนต์กับปู่นาคอยู่เนาะ
ปู่นาคค่ะ
นอนอยู่ใกล้อันสวนธรรมปู่นาคเนาะค่ะ
นอนอยู่ไกลร้านทำปู่นาค
โอ้ที่ว่ามานอนเฝ้าอันแมคโคร
นอนเฝ้าแมคโครเฝ้ารถอยู่นี่ผู้เดียว
อันว่าเกิดเหตุการณ์แปลกๆเกิดแบบใดค่ะเล่าฟังเลยค่ะ
มื้อแลงได้ยินเสียงอาบน้ำจากจากอยู่
อาบ
อาบ
อ้าว
อยู่ไสค่ะ
น้ำ
อาบในส้วม
ใน
ซี่ให้
นี่บ่ครับ
ห้องน้ำ
เบิ่งแหน่
ในห้องน้ำนี่ว่าติ
เอาเดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อค่ะ
โอ้ไม่ได้มาลบหลู่เด้อครับเด้อ
เอาห้องน้ำนี่ ห้องน้ำนี่บ่มีผู้อยู่แม่นบ่ค่ะห้องน้ำห้างแม่นบ่
บ่ ห้องน้ำห้างเพิ่นหัวก็มาถางป่าออกมื้อนี้
โอ้ผู้ใดสิมาอาบน้ำ
บ่
อาบน้ำยามคืนว่าติ
บัดนี้มานอนเลยไปนอน
เอา
นอนก็เลยฝันว่าเขาเจ้าเอาเงินให้20 บาท
อืม
เอาไปเฮ็ดหยัง20 บาทว่าซั่นเอาไปซื้อเบียร์ให้แหน่9 ขวดว่าซั่น โอ้ยสิไปซื้อจั่งใดเบียร์9
อืม
ขวดเงิน20 บาทก็เลยว่า
อ๋อเงิน20 บาทไปซื้อเบียร์เก้าขวด
โอ้ยอย่าขี้ร้ายหลายว่าซั่น หั่นน่ะสามล้อขี่ไปว่าซั่น
อ่า
หามาว่าซั่นก็เลยไปซื้อเบียร์มาให้เพิ่น9 ขวดจักว่าเบียร์อิหยัง
อืม
สามล้อนี่มีทะเบียนรถบ่ค่ะ
สามล้อบ่รู้ว่าสามล้อผู้ใด เพิ่นว่านั่นๆขี่สามล้อไปว่าซั่น
แต่ว่า
อืม
ให้เงิน20 บาท
เออให้เงิน20 บาท
ไปซื้อเบียร์9 ขวด
ไปซื้อเบียร์มา9 ขวดว่าซั่น
อืมแสดงว่าภูมิที่นี่เพิ่นอยากกินแล้วมั้งเนาะ
สงสัย
แม่นอยู่
โอ้ค่ะเดี๋ยวเด้อค่ะ
คน
อืม
พาเบิ่งบรรยากาศก่อน
ชิงลูก
โอ้
อันจุดนี้บ่ค่ะตาสิทธิ์มายืนอยู่หม้องนี้อันให้
จุด
อย่าห้องของนี่แหละ
FC <laughs>
ยังอาบน้ำมันขึ้น
โอ้ เสียงอาบน้ำกลางคืนประมาณจักทุ่มคะนี่
มัน6 ทุ่มตี 1ฮะ ว่ามันเสียงคนมาก็เลยลุกขึ้นมาส่องเบิ่ง รถมันหลายคันเนาะย่าน
อืม
มันก็บ่มีผู้ใดอาบน้ำแล้วค่ะตาสิทธิ์เพราะว่ามันเป็นอันห้องน้ำร้างอยู่นี่บ่มีไผมาอยู่เลยล่ะค่ะ
อันนี้ก็เป็นอีกห้องหนึ่งเหรอครับ
อันนั้นก็ห้องน้ำห้องนึง
บัดลานถ้ำปู่นาคอยู่ไสคะนี่
อืม
อยู่บ่ไกลใกล้ๆ
อยู่ใกล้ๆนี่เนาะค่ะเดี๋ยวเห็นนี่เนาะลานถ้ำปู่นาคคือบ่ไปอันสวดมนต์นำปู่นาคค่ะ มื้อแลงไปบ่
มื้อแลงว่าสิไปอยู่อาบน้ำอาบหยังแล้วกัน
อาบน้ำไปเนาะค่ะเนาะ
เอาเวลาอาบน้ำอาบตรงไหนครับ
ในสาว
ตาสิทธิ์นี่ก็เป็นลูกศิษย์ปู่นาคเนาะค่ะเนาะ
อืม ลูกศิษย์ปู่นาค
ค่ะลูกศิษย์ปู่นาค
เป็นลูกศิษย์ปู่นาค
เออแต่ว่ามาอั่นจกดินไปใส่ลานถ้ำขับรถดำจกดินใส่ลานถ้
ขับรถดำ
ครับ
ำบัดนี้ก็เลยมาฝันเนาะค่ะเนาะเทิงฝันแหน่เทิงก็ฝันว่าซื้อเบียร์กับอันเขาเจ้าอาบน้ำให้เห็นนี่อันอาบน้ำนี่บ่แม่นเห็นบ่แม่นอันฝันเด้อค่ะเด้อของแท้
งวดก่อนงวดก่อนเพื่อนให้60
โอ้
เขาหักคอรถแล้วโยน
โอ้เกือบ
เออ
ลงน้ำ
เออ
เออมันก็ 16
ตีเพื่อนตีไม่เป็น
อ่า
160ตัวเนาะตีบ่เป็นเนาะ
น้ำกะหนึ่งเนาะ
เพื่อนตีไม่เป็นครับ
ผู้หญิงมา
เพื่อน
แม่น
สองคนเนาะงวดก่อนเนาะ
บอกกูอยู่ได้ทำคลิปอยู่
บ่
แม่ยิงมาสองคน
อืม
สองคนก็เลขสองอยู่แล้วเนาะ
เออก็เลยบอกอีเม่อีเม่ไปตีถูกซ้ำ
261สิเนาะ
บอก
อ่าลูกสาวตีถือกแม่นบ่ค่ะ
ลูกสาวตีถึก
ซื้อบ่ล่ะค่ะลูกสาว
พ่อตีไม่ถึก
อีเม่ว่าถูกอยู่ว่าซั่นมันว่าสิมาอยู่ว่าซั่น
อืม
อื
อ๋อค่ะ
ม
บัดนี้อั่น
อ๋อ
นอกจากจุดนี้แล้วอั่นตาสิทธิ์ไปเจอดีจุดใดอีกบ่ค่ะ
บ่ได้ยินแต่อยู่นี่แหละ
ได้ยินแต่เสียงอาบน้ำนี่ล่ะเนาะ
ได้ยินเสียงคุยกันด้วยบ่
อืมค่ะ
ได้ยินเสียงผู้หญิงคุยกันอ้อมแอ้มอ้อมแอ้มอยู่ก็เลยเปิดไฟย่างมาส่องหาบ่เห็น
บ่
ป่ารกกะด้อผู้ใดมาสิสัวกัน
อยู่ผู้เดียวบ่คะนี่
อืม
อยู่ผู้เดียว
ป๊าดมื้อแลงไปสวดมนต์เสริมดวงกับปู่นาคเด้อค่ะเด้อ
อืม
เคียงว่าขี่รถไปว่านก็แม่นรถหัวหลุด
เอารถหัวหลุด
อืม
รถคันใดค่ะ
รถดำคันขาวๆ
โอ้ยพาไปเบิ่งแหน่ค่ะ
ไปเบิ่งป้ายทะเบียนค่ะไปเบิ่งป้ายทะเบียน
คือว่ารถหัวหลุด คือว่ารถหัวหลุดค่ะ
เหล็กมันแหมเหล็กหม้องมันโค้งแหมมันขาดออกจากกันแหม
เห็นซ่อมกัน โอ
อื้
ค่ะ
ม
จั่งใดจั่งนอนเฝ้าได้เนาะค่ะอัน
เขาเจ้าว่าดีอยู่คนบ่เป็นหยังว่าซั่น
อยู่ผู้เดียว
ลูกศิษย์ปู่นาคผู้หนึ่งเนาะค่ะเนาะเพิ่นมานอนอยู่ข้างลานถ้ำนี่ล่ะจ้าเพราะว่าเพิ่นจะจกดินนี่ไปใส่ลานถ้ำ
ครับ
คือว่า มี FC ผู้ใดโอนเงินมาก็เป็นเพิ่นจกดินไปเพราะว่าเพิ่นก็มา
นอนผู้เดียวเนาะค่ะเนาะบ่มีหมู่เด้อนี่นอนผู้เดียวเด้อนี่
อืม
รับจ้างคือกันแต่ว่าก็มาเฮ็ดซอยทางลานถ้ำ มาซอย
ก็มาเฝ้ารถ
เพิ่
ครับ
นะครับมา
นขับ
มาเฝ้า
เฝ้ารถ
รถดำไปเท
รถให้มาเฝ้ารถดำรถแมคโคร
ดินให้สวนธรรมปู่นาคเด้อค่ะ
ครับ
นะจ๊ะเนาะเพิ่นก็อยู่ข้างสวนถ้ำ
FC เด้อ
แต่บัดนี้เพิ่น
เพิ่ น
อืม
บ่รู้
อันนี้ก็
เรา
แต่ว่าก็
คือ
บ่ทันได้ปล่อย
มีส่วนเนาะปู่ว่ามันเก่าเนาะ
ขุดหินไปให้
แม่นเก้า
ผู้ลางคนก็ตี
ปู่นาคแม่นปะครับ
ไปให้ปู่นาค
อัน พญานาคเป็นเจ็ด
อืม
ข่อยนี่ละตีเป็นเจ็ด
แค่เป็นหกเป็นห้าเพิ่นตีไปซั่นเด้บาดนี้เรื่อง
ย้ำให้ FC เพิ่นนะ
เอามาย้ำพิสิทธิ์อีกรอบหนึ่งนะครับ
เอาเงินให้20 บาทไปซื้อเบียร์9 ขวดว่าซั่น
โอ้20
เอาก็เลยว่าสิไปซื้อแนวใดเงิน20 บาท
เงิน 20 บาท
เอาคื อซัวแท้ว่าซั่นไปหาวิธีเอามาว่าซั่น ก็เลยไปเขาเจ้าบัดเอาให้อีหลี9 ขวด
อืมได้อยู่ไหมเนาะ
เออ
โอ
แสดงว่าเราสิได้อยู่ในงวดนี้เนาะ
้ ใช่ใช่
แต่ว่าเจ้าขอเพิ่นไว้บ่
เปิดเด้อว่าซั่นเปิดแล้วว่าง
ครับ
โอ้
เป็นคือจังพรมพระนี่แหละเอาให้ไปว่างใส่
เออ
เอาหมู่เจ้าสิมาเฮ็ดจังซี่ว่าซั่นเอาหม้องข่อยนั่งเนาะว่าซั่น
อืม
เพิ่นเว้าแม่นบ่
เออ
ผู้ชายแม่นบ่เนี่ย
ผู้หญิง
ผู้หญิง เป็นพรหมคือจังหม่องพระนั่งนี่บ่
เออ
แต่ว่าให้เจ้าเอาเบียร์ไปวาง
เออ
โอ้
อันนี้พ่อสิตีส่วนตัวนี่ตีเป็นตัวใดตีให้ FC ฟังหน่อยค่ะ
พอตีบ่เป็น
โอ
คราวก่อนเพิ่งก็ตีไม่ถูกนะ
้ แต่เพิ่นตีบ่เป็นเนาะ
ให้ FC ตีเอา
แมน ต้องให้ FC ลอง
FC ตีเอาแล้วเนาะ
ต้องลองดู
แต่ว่าเพิ่นฝันได้อยู่เนาะ
เก้านี่ก็ต้อง20เบียร์เก้ากว่าสิบ่209บ่
ก็นี่ล่ะก็มีส่วน
ข่าวๆเด้เนาะ ประมาณนี้เนาะ
แต่ว่าได้เบียร์เก้ากวดเนาะ
อืมเพราะว่าเพื่อน ตั้งแต่รู้จักเพื่อนมานี่เพื่อนฝันแม่นตลอด
แม่นบ่
แต่ว่าเพื่อนตีไม่เป็นแค่นั้นเองครับ ส่วน
มีแต่
อืม
มากลูกสาวจะตี
ลูกสาวลูกสาวถูกนำเนาะค่ะงวดที่แล้ว
เลยว่า แม่มึงอยากได้มึงตีเอาเลยเด้อซั่นดอก <laughs> กูตีบ่เป็นดอกซั่นดอก
อืม น้องเมย์ที่เป็นลำนะครับเป็นลำอยู่วัด
บอกลูก
โอ้นาค
นาค
คำชน
น้อยนาค
น้อยนาค
นาค
น้อย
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 เด้อค่ะ
จ้ะ ลูกสาวเพิ่นคือนาคน้อยเด้อจ้ะเด้อ
อืม
สิมาแก้บนบ้านเบิกทรัพย์นาคีอยู่เด้เนาะ
ว่าสิ
อืม
เพิ่นบนไว้
มา วันพระบ่
อ๋อสิมาวันพระอ๋อ
อืม
เดี๋ยวสิรอน้องเมย์แล้วเนาะค่ะบาดนี้
บัดนี้จั่งใดเฮาจังมาตามต่อเพิ่นเนาะจ้ะเนาะ
แมน ก็คือได้เงิน20 บาท
จ้า 902ว่าซั่น
อ๋อ FC แปลนะครับ
จ้าจ้า แปลเอาเลยค่ะพี่น้องเพิ่นฝันแม่นอยู่เด้อ
อย่าลืมมันทะเบียนรถเด้อล่ะค่ะเด้อขั้นข้อขาด967เด้อทะเบียนรถ
967 ขั้นข้อขาดเด้อจ้าเด้อทะเบียนรถเพิ่นข้อขาด96กันฟัง
ค่ะ แม่น
อ่ะขอบคุณพิสิทธิ์มากๆครับผม
ว่าอันนี้ก็ ลูกศิษย์ปู่นาคคือกันจ้าเพิ่นก็
อันนี้ก็เป็นแนวทางของพิสิทธิ์นะครับผมลูกศิษย์ปู่นาคเหมือนกันนะครับ
FC เพราะว่าเป็นคนฝัน
อะไรนะครับ
เสียเงินแล้วข่อยสิโชค
คอยเสียเงินแล้วค่อยสิโชคอ๋อโอเคโอเคครับผม
เอาเขาไปจำตำหัวเขาตัว
วันนี้นะ
มือหลายมือแล้วบ้านปะเก่า
โอ้ อ่ะคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับเพื่อนว่าเพื่อนจะมีโชคนะครับผม ขอขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับที่ได้เข้ามารับชมและรับฟังช่องโอปอพารวยนะครับ เดี๋ยวอีกสักหน่อยเดี๋ยวเราก็ได้ไปสวดมนต์กับปู่นาคนะครับเดี๋ยวรอเวลาสักแป๊บหนึ่งเดี๋ยวรอพี่สิทธิ์อาบน้ำสักหน่อยจะได้ไปพร้อมกันนะครับ สวัสดีครับ